ก่อน
เครื่องดอง
ครับผมมาเบิ่ง
ยังบ่มี
ของหนูได้
สูตรเฮ็ดกินของผมนะไอ้
หกพันห้า
ผึ้งนี่
ร้อยพัน
ลงทานบ่หลายคือแต่เก่าเด้ปีกาย
ใคร
สำหรับ
ลงทานหลายเด้
ได้ของ
บางคนอาจจะเอาไปนึ่ง
ก็จะได้
ไอติมก็มีปีนี้บ่มีไอติม
หรือเอาไปปิ้ง ก็แล้วแต่สูตรของไผของมันนะครับ
แม่ค่ะ
แต่สำหรับผมนี่ว่าหา เอาไปนึ่งนี่
ถ้าใครได้ของ
มันก็
ข้างหน้า
ไอ้นั่นอยู่มันก็ได้
จะให้ไปเลย
มันก็ได้แสนกว่านี่ล่ะ
เฉพาะนางมันอยู่แต่ว่า ผึ้งมันนี่สิลงไปติดกับ ลูกมันนี่ครับ เวลาเฮาหยำนี่ผมรู้สึกว่า
อืมเงินฟรีมันก็พอเอาอยู่ดอก
มันสิติดเขียวนะนึบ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 คือหยังติดเขียวเป็นหยังหยาเป็นหยังครับ แล้วสูตรของผมนี่คือ
อืมได้หลายอยู่ได้แสนเจ็ด
ต้มครับใส่หม้อ
แสนเจ็ดแสนแปดประมาณนี้ล่ะ
แบบนี้เลย
พักน้อย
มีอีกสองใบ
เหรอ
ครับ
เย้มีอีก
อืม
เย้มีอีกสองใบอ่ะ
คือแสนเจ็ด แสนเจ็ดปลายอยู่เขาต่อยอดต่อหยังเข้าไปแล้วแล้วก็สิโตคือประมาณแสนแปดนี่ล่ะ
มามา มารวมกัน ถ้าใครได้คนสีเขียวคนนั้นก็จะ
เพราะว่ามันแสนเจ็ดปลายแล้วตอนนั้นที่เขาบ่ทันละต่อยอดท่านอีหยังนะร่วมที่แรกนะ
นี่ เอาอันนี้ก็ได้ด้วย
บัดนี้ยังซุ่มบ่ทันละเอามาอีกเด้ร่วมอีกเด้จ้า
สองจุดสองนั่นแหละมาพี่ไม่หน่อยตั้งเลยดี
นี่นะครับผมสิต้มใส่น้ำแล้วก็ไปต้มข้างน้ำเดือดๆเพราะน้ำเดือดนี่
แล้ว
คนก็บ่ได้หลายยี่สิบซองเขาก็ใส่ซองละเศร้าละเศร้าหนึ่ง
ซุมไอ้ด่างหั่งมันนี่ มันสิลอยขึ้นมาเรื่อยๆเขาตักเอาฟองออกมันสิเป็นฟองน่ะเขาตักฟองมันออก
ได้ได้ห้าร้อยกว่าบาท
โอ้ยผักก็ไม่ดูด้วย
บัดนี้ จนมันนั่น
โอ้ยก็ใส่ซองละเศร้าซองละร้อยก็มีว่าซองละหกสิบก็มีอยู่ได้เงินห้าร้อยกว่าบาท
ฟองมันหมดพุ่น มันสิยังแต่นางแต่ลูกมันนี่ครับ เวลากินเอาไปเฮ็ดกินอยากก้อย อยากหมก
เยอะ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 
สุดยอดครับผม อ่า
หนึ่งสอง อ่ะพี่ไม่